หนึ่งใช่ไหม สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดรถสกูปปี้ไอคันหนึ่งนะครับ ป้ายทะเบียน จอของงหกสิบห้านะครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราจะมาทดสอบการขโมยก่อน ทดสอบอันดับแรกนะครับ ก็จะกดล็อก กดกดล็อกครั้งเดียวนะครับ นี่กดล็อกครั้งเดียวจะมีเสียงนะครับ ถ้าใครมาโดนรถนะครับ มุดใครมาหักหักคอรถเราเนาะรถจะดัง ใครมาโดนเบาะ อ้าว อ้าวไม่ดัง รถก็จะดังเนาะ ถ้าใครเอาสมมุตินี่เป็นกุญแจผีเนาะ ตามคลิปข้างบน เขาก็จะกุญแจผีเสียบ นี่เป็นกุญแจเรานะ แต่สมมุติเป็นกุญแจผีเสียบ ถ้าบิดปุ๊บนี่รถจะดังแล้วรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ มันจะดังจนกว่าถึงจะบิดกลับ มันก็ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดนะครับ จนกว่าจะมาปลดรีโมทนี้เนาะ ปลดล็อกนี้เนาะ เราผมจะบิดให้ดูนะ อันนี้เป็นล็อกล็อกแบบมีเสียงนะครับ จะดัง แล้วผมจะเปิดแล้วนะ เปิดปุ๊บ จะดังไม่หยุดนะครับ สตาร์ทไม่ได้เลย จนกว่าจะมาปลดรีโมท อันนี้คือปลดแล้วครับ อันนี้เป็นการขโมยธรรมดาจะเป็นอย่างนี้เนาะ แต่การขโมยของผมนี่พิเศษคือถ้ากดล็อกสองครั้ง จะมีคู่มือบอกเนาะหนึ่งสองกดสองครั้งตึ๊กตึ๊ก ถ้าโดนรถปุ๊บ ไฟเลี้ยวจะออกนะครับ ไฟเลี้ยวจะออก โดนรถอะไรไฟเลี้ยวก็จะออกเนาะ แต่จะไม่ร้องละฝนตกฟ้าร้องก็จะไม่ร้องละ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีคนเอา กุญแจผี สมมติไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจะออกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ออกหน้าออกหลังเลย อืม นี่รถใหม่เลยนะครับ สมมติมีกุญแจกุญแจผีเสียบ แล้วก็บิดนะครับ มันก็จะเหมือนเดิม ร้องไม่หยุดนะครับ ถึงจะบิดกลับมันก็ไม่หยุดแล้วนะครับ ผมจะบิดแล้วลองกดสตาร์ทเนาะ สตาร์ทไม่ได้นะครับ ถึงจะบิดกุญแจออกก็ไม่หยุดละ จนกว่าจะมาปลดล็อกวันนี้นะครับ นี่ถึงจะหยุดนะครับ อืม แล้วก็รีโมทนี่กันน้ำเนาะ ตาม ตามคลิปข้างบนก็จะกันน้ำ แต่ก็อันนี้มันกันอยู่แล้ว ไม่ไม่ต้องจุ่มหรอก แต่นี้เราจะมากดสตาร์ทด้วยมือมือให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ได้เสียบกุญแจนะเอากุญแจออกมาแล้ว แต่มีรีโมท กดกดสตาร์ทสองครั้งเนาะ รถก็สตาร์ทติด ถามว่าเราจะดับยังไง ถ้าเรากดสตาร์ทด้วยรีโมทเราก็ต้องดับด้วยรีโมทนะครับ ก็กดรีโมท อ่า โอเค รีโมทนี้ให้รีโมทให้สองอันนะครับ แล้วก็รับประกันปีหนึ่งเนาะ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ เว็บผม บี บี กันทูยู เนาะ เราเข้าไปดูแล้วกัน ครับ ขอบคุณครับ